บัดนี้ นับหลายวันก็แห้งเยินเดือนก็กลายเป็นปี องค์ผู้มีดีก็เลยไปเป็นบอดีดอกคือเขา ย้อนไปฟังนอความเว้าคนพานนอสามซ้อนเนนอ โคนาชีวกได้นอเป็นผู้สอนสร้างใบ ชี้พระองค์ให้ดอกห่างธรรม นะกรรมเลยหนุนบุญเคยสร้าง ทางสินทานก็ไล่ห่างมีแต่หลงและเล่นเลยเรื่องเสพละบาม ละบ่สนใจเอกซ้ำในเรื่องศีลธรรมเรื่องบาปกรรมเลอเว้นส่วนพระองค์บ่เคยเว้ากล่าวถึงน้องนางลาลูจาดอกน้อยอ่อนอ่อนนอนขึ้นเข้าบิดาเจ้าดอกดังเคย แล้วจึงเผยคำตานว่าจาบานบอกพอแล้วจึงเผยน้อคำจานว่าจาวานท่านบอกพอเมื่อนี้น้อควบเข่า บิดาไทยโปรดประทาน องค์ราชาก็เลยตานขานตอบลูกสาวไป ได้ยับยั้งยับเข้ามาไก่ไก่ฟังความสิพ่อสั่งเอาไปยังน้อ เอาท่านไป บ่เหลือหยังแต่ว่ามืดเกี่ยงบ่เหลือเสียงหอดพระคัง ท่านไปนั่นบ่มีหยังขึ้นตอบแม่นสิท่านร้อยล้านท่านแล้วกระเป๋าเป็นนะลูกสาวฟังน้อ จนได้คังแขนนะมันแน่นอยู่ดอกในอกเด้ร้อน น้ำตาตกทางไหนเอ็ดจังใดละข้าวนี่ พอเฮาเคยดี นะพอเฮาเคยประพฤติดีมากับหลายสร้างมาหลงได้งมง่ายเสื้อคำเบ้าของคนง่ายเขาบอกสอนอันใดสั่งมาเป็นจังสี่แต่นอพรอีพอตนน้ำพ่อเมื่ออูทราบขอบิดานั้นดอกเปลี่ยนไป ข้าแต่องค์ทอนไทยชะไหนนอได้หลงเพียนคิดจังใดได้นอ จังได้เสือดอกคนคนลาย แสนละเสียใจได้นอ ยน้อโอว่าดวงกมลบิดาบอกคือเก่าว่าเดน้องน้อแม่นสิบอกสิเบ้าจ้าแล้วกะเป่าได้ นางจึงวอนไหวถึงอินผมไม่ลิงลำกับทั้งกุดนาคน้ำน้อยนอธรณี ละบารมีมีผลท่านซอยพอนางเนเดอทานละบิดานั้นได้ลงทางเมามัวเมื่อจิตใจบอดอีกซ้ำย่านกำตองได้แลนนำมาขอให้มา ไขทางแสงทองให้สว่าง มาซอยปลดเปลืองบิดาไทย แห่งพระนางมาปลดเปลือง แห่งพระนาง นอน กล่าวถึงราชธิดารุจาราชกุมารีพระนางทรง สามารถเลิกชาติได้หนหลังถึง14ชาติ เพราะผลบุญที่ไทยทำสมาธิภาวนาในอดีตเมื่อทราบสาเหตุที่ทำให้บิดาทรงเปลี่ยนไปพระราชธิดาจึงแสดงธรรมเพื่อโปรดพระราชบิดาให้ละทิ้งความเชื่อผิดๆโดยทรงระลึกชาติของพระนางและเล่าความว่า ของผู้อื่นหลายๆคนและทรงนำมาเล่าให้พระราชธิดาฟังเพื่อให้ชี้แจงให้เห็นโทษว่าโลกหน้านั้นมีอยู่จริงบุญบาปนั้นมีจริงใครทำกรรมอะไรไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นเมื่อพระราชาสดับดังนั้นแล้วก็มิได้เปลี่ยนพระทัย มีความเชื่อมั่นใน คุณาชีวกด้วยเพราะยังตกต่ำเมามัวใน มิจฉาทิฏฐิดั้งเดิม ให้ทวยเทพช่วยเหลือพระราชธิดารุจาจึงนมัสการทั้ง10ทิศและตั้งสัจจะอธิษฐานว่าขอให้ทวยเทพช่วยให้พระราชบิดานั้น หลุดพ้นจากความมัวเมามิจฉาทิฏฐิด้วยเถิดข้าแต่ทวยเทพพยดาท้าวจตุโลกบาลและมหาพรหมสมณพราหมณ์ชีที่ตั้งอยู่ในศีลธรรมขอพระองค์ทั้งหลายโปรดจงช่วยพระราชบิดาของข้าพเจ้าให้หลุดพ้นจากความมัวเมามิจฉาทิฏฐิ ให้เห็นทางสว่าง ในความชอบธรรมอันมืดมิดนี้เถิด